Apple มอบหุ้นเป็นโบนัสให้วิศวกรมูลค่าสูงสุด 6 ล้านบาท หวังจูงใจให้อยู่ต่อ iPhone 14 Series อาจรองรับเฉพาะ eSIM เท่านั้น ไม่มีถาดใส่ซิมการ์ดอีกต่อไปแล้ว ญี่ปุ่นแถมฟรี AirTag ลายเสือแบบ limited ให้กับผู้ที่ซื้อสินค้าตามเงื่อนไขในช่วงปีใหม่นี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า สำนักข่าวบลูเบิร์กรายงานว่า Apple ตัดสินใจมอบหุ้นให้เป็นโบนัสสำหรับวิศวกรบางคนที่ทำงานด้านการออกแบบซิลิคอน ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และการปฏิบัติงาน ด้วยมูลค่าหุ้น 50,000 ถึง 180,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1.6 ถึง 6 ล้านบาท แหล่งข่าวคาดว่าการมอบหุ้นเป็นโบนัสให้วิศวกรในครั้งนี้ของ Apple มีเป้าหมายที่จะฉุดรั้งไม่ให้พวกเขาลาออกหรือย้ายไปทำงานให้กับบริษัทอื่น โดยจะได้รับหุ้นเป็นโบนัสตลอดระยะเวลา 4 ปี ถ้ายังอยู่กับ Apple การมอบโบนัสให้พนักงานเป็นเรื่องปกติของ Apple แต่ไม่บ่อยครั้งนักที่จะมีการมอบหุ้นเป็นโบนัส และมีรายงานว่าการมอบหุ้นเป็นโบนัสเป็นรางวัลสำหรับผู้ปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสูง และมีแนวโน้มที่จะย้ายไปทำงานให้กับบริษัทอื่น โดยเฉพาะ Meta บริษัทแม่ของ Facebook ทั้งนี้มีข่าวว่า Meta ได้ว่าจ้างวิศวกรประมาณ100 คนที่มาจาก Apple เนื่องจากมีแผนขยายธุรกิจไปยังแผนก AR และ AI และมีแผนเปิดตัวสมาร์ทวอทช์ในเร็วๆนี้ ขณะที่ Apple ก็มีข่าวกำลังพัฒนาหูฟัง AR VR ที่จะออกมาแข่งขันกันกับ Oculus ของ Meta ด้วยเช่นกันที่มา MacRumors iPhone 14 Series อาจรองรับเฉพาะ eSIM เท่านั้น ไม่มีถาดใส่ซิมการ์ดอีกต่อไปแล้ว Apple ตกเป็นข่าวว่ามีแผนการถอดถาดใส่ซิมการ์ดออกจาก iPhone ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดกับ iPhone 15 Series ที่จะเปิดตัวในปี 2023 แต่ล่าสุดมีรายงานว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีในปี 2022 ซึ่งหมายความว่า iPhone 14 Series จะไม่มีถาดใส่ซิมการ์ดมาให้แล้ว Apple เริ่มนำ eSIM มาใช้กับ iPhone ตั้งแต่ iPhone XS และ iPhone XR ช่วยให้ iPhone นับตั้งแต่นั้นรองรับการใช้งาน 2 การ์ด โดยมีถาดใส่ซิมการ์ดปกติ 1 หมายเลข และอีกหมายเลขเป็น eSIM แต่ถ้าข่าวลือล่าสุดนี้เป็นจริง iPhone 14 Series จะไม่มีถาดใส่ซิมการ์ดอีกต่อไปแล้ว เพราะจะเปลี่ยนไปใช้งาน eSIM อย่างเต็มรูปแบบ การถอดถาดใส่ซิมการ์ดออกไปจะช่วยให้ต้นทุนของอุปกรณ์ลดลงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้มาคือพื้นที่ภายในเพิ่มขึ้น แบบเดียวกับที่ iPhone เคยถูกถอดช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรออกไป อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสงสัยว่าการนำ eSIM มาใช้งานอย่างเต็มรูปแบบภายในปีหน้าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ เนื่องจากยังมีหลายประเทศยังไม่พร้อมที่จะให้บริการแบบ eSIM หรือบางที Apple คงผลิต iPhone 14 Series แบบที่มีถาดใส่ซิมปกติออกมาเป็นตัวเลือกสำหรับบางประเทศที่ยังไม่พร้อมสนับสนุน eSIM ที่มากิชนา ญี่ปุ่นแถมฟรี AirTag ลายเสือแบบ Limited ให้กับผู้ที่ซื้อสินค้าตามเงื่อนไขในช่วงปีใหม่นี้ Apple เฉลิมฉลองปีใหม่ในประเทศญี่ปุ่น ด้วยการแจก Apple Gift Card มูลค่าสูงสุด 24,000 เยน หรือประมาณ 7,000 บาท และแถม AirTag ที่มาพร้อมกับลายเสือแบบ Limited ให้กับลูกค้า 20,000 คนแรกที่เข้ามาซื้อ iPhone 12 iPhone 12 mini หรือ iPhone SE ในวันที่ 2 และวันที่ 3 มกราคม โดย Apple Gift Card สามารถนำไปแลกเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามเงื่อนไขได้ ซึ่งจะมีการแจก Apple Gift Card ดังนี้ 3,000 เยนสำหรับการซื้อ AirPods Generation 2 AirPods 3 AirPods Generation 3 Beats Flex Beats Studio Buds Apple Pencil Generation 2 AirTag 4 Pack และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ 6,000 เยนสำหรับการซื้อ iPhone 12 iPhone 12 mini หรือ iPhone SE แถม Limited Edition AirTag สำหรับ 20,000 คนแรก 6,000 เยนสำหรับการซื้อ Apple Watch Series 3 Apple Watch SE AirPods Pro Apple TV 4K Apple TV HD Beats Studio 3 Wireless Beats Solo 3 Wireless Powerbeats Pro และ Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro 12,000 เยนสำหรับการซื้อ iPad Pro MacBook Air MacBook Pro 13 นิ้ว และ Mac mini 24,000 เยนสำหรับการซื้อ iMac 27 นิ้ว และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ AirTag แบบ Limited Edition ที่มีการพิมพ์อิโมจิลายเสือที่แตกต่างจากอิโมจิเสือในแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด โดยเป็นการเฉลิมฉลองปีขาลที่กำลังจะมาถึงของปี 2022 นั่นเอง ที่มา MacRumors แนะนำ 10 วิดเจ็ตที่ดีที่สุดสำหรับ iPhone และ iPad วิดเจ็ตกลายเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ iOS และ iPadOS ที่ผู้ใช้งานหลายคนชื่นชอบ เรียกได้ว่าเป็นส่วนเสริมของแอปที่แสดงในรูปแบบหน้าต่างบนหน้าจอหลัก สามารถปรับขนาดและวางในตำแหน่งใดก็ได้ และสามารถใช้งานบางฟีเจอร์ของแอปพลิเคชันได้ทันทีบนหน้าจอหลัก โดยไม่ต้องเปิดเข้าไป ซึ่งมีวิดเจ็ตจำนวนหนึ่งที่ Apple ติดตั้งให้ล่วงหน้าแล้ว แต่ผู้ใช้งานยังไม่สามารถเพิ่มวิดเจ็ตจากแอปพลิเคชันอื่นๆ ได้เช่นกัน ซึ่งเราก็มี 10 วิดเจ็ตที่ดีที่สุดสำหรับ iPhone และ iPad มานำเสนอ Night Sky Night Sky เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท้องฟ้า และไกลออกไปนอกอวกาศ เพื่อให้ผู้ใช้งานเรียนรู้กับดวงดาว ดาวเคราะห์ ดาวเทียม และอื่นๆ มาพร้อมวิดเจ็ตที่ค่อนข้างเรียบง่าย ช่วยแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น และการถ่ายทอดสดรวมถึงการเคลื่อนผ่านของดาว เวลาพระอาทิตย์ขึ้นและตกในแต่ละวัน Night Sky ดาวน์โหลดฟรีจาก App Store และสามารถซื้อฟีเจอร์ที่เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป Photo Widget Simple ถึงแม้ iPhone และ iPad จะมี widget Photo ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ แต่ถ้าต้องการความพิเศษเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการอัลบั้มกำหนดความถี่ในการเปลี่ยนรูปภาพ แอปพลิเคชัน Photo Widget Simple ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างธีมสำหรับ iPhone หรือ iPad ได้อีกด้วย Photo Widget Simple ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Carrot Weather Carrot Weather เป็นแอปพลิเคชันพยากรณ์อากาศที่ได้รับรางวัลแอปยอดนิยมแห่งปี 2021 สำหรับ Apple Watch จาก Apple Store Award และ Apple Design Award ด้วยความสามารถในการพยากรณ์อากาศที่แม่นยำ และมีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายสะอาดตา Carrot Weather ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store และสามารถซื้อฟีเจอร์ที่เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป Fitness แอปพลิเคชัน Fitness มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของ Apple อยู่แล้ว ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถ sync Apple Watch กับ iPhone เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ มาพร้อม widget ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เช่น แคลอรี่ที่เผาผลาญ จำนวนนาทีที่ออกกำลังกาย ระยะเวลาในการยืน รวมถึงแสดงวงแหวนกิจกรรม เพื่อให้เห็นว่าความคืบหน้าของเป้าหมายที่ตั้งไว้ในแต่ละวัน Fitness ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Find My Find My เป็นอีกแอปที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการของ Apple สามารถติดตามตำแหน่งของอุปกรณ์อย่าง AirPods Apple Watch AirTag รวมถึงคนใกล้ชิด และดูได้ทันทีจาก widget โดยไม่ต้องเสียเวลาเปิดเข้าไปในแอป อย่างไรก็ตาม widget ของ Find My จะแบ่งออกเป็นการติดตามผู้คนหรือสิ่งของ ซึ่งต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาแสดงบนหน้าจอหลัก Find My ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Google Map แอปพลิเคชันแผนนำทางที่ได้รับความนิยมสูงสุด และมี widget ให้ใช้งานบนอุปกรณ์ iOS และ iPadOS ด้วย เพื่อบอกมูลค่าต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทาง เช่น สภาพจราจร เวลาเปิดทำการของร้านค้า และรีวิวร้านอาหารในย่านนั้น Google Map บนอุปกรณ์ iOS และ iPadOS ยังมี widget ที่ช่วยค้นหาสถานที่ใกล้เคียง เช่น ร้านขายของชำ ร้านอาหาร และปั๊มน้ำมัน รวมถึง widget Google Travel Time ซึ่งบอกให้ทราบว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง Google Map ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Flipboard Flipboard แอปพลิเคชันนำเสนอข่าวสารตามที่ผู้ใช้งานสนใจ จากการรวบรวมข้อมูลหลายพันแห่ง ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกำหนดหัวข้อตามความสนใจส่วนตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ สุขภาพ เทคโนโลยี ทีมกีฬา การทำอาหาร การเดินทาง และอื่นๆ จากนั้นข่าวสารตามหัวข้อที่สนใจจะแสดงผลบน widget ที่หน้าจอหลัก และสามารถปรับขนาด widget ได้ 4 ขนาด Flipboard ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Calm แอปพลิเคชันอันดับหนึ่งที่ให้ข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับการนอนหลับ การทำสมาธิ และการผ่อนคลาย จากนักจิตวิทยานักบำบัด และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตชั้นนำ พร้อมโปรแกรมฝึกการหายใจ การออกกำลังกายแบบยืดกล้ามเนื้อ และดนตรีที่ผ่อนคลาย อีกทั้งยังมี widget ที่สามารถเข้าถึง Daily Calm ได้ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว Calm ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store และสามารถซื้อฟีเจอร์ที่เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป Spark Email App by Readdle สำหรับผู้ใช้งานที่มีอีเมลหลายบัญชี แอปพลิเคชัน Spark Email App by Readdle จะช่วยเชื่อมต่อบัญชีอีเมลทั้งหมดไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ต้องเสียเวลาสลับบัญชีหรือแพลตฟอร์มของอีเมล อีกทั้งยังช่วยจัดระเบียบ inbox จัดลำดับความสำคัญของอีเมล แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับอีเมลจากคนรู้จัก ช่วยกรองสแปมหรืออีเมลขยะ และมี widget ให้เลือก 3 แบบ Spark Email App by Readdle ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store Widgetsmith แอปพลิเคชัน Widgetsmith เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการปรับแต่ง widget ครอบคลุมหัวข้อต่างๆ เช่น สภาพอากาศ ดาราศาสตร์ ปฏิทิน และสามารถตั้งค่า widget ให้เปลี่ยนได้ตลอดทั้งวัน ตัวอย่างเช่น แสดงสภาพอากาศในตอนเช้า ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้ปฏิทิน เพื่อดูตาราง และเปลี่ยนการแสดงข้อมูลอีกครั้งในช่วงค่ำเพื่อช่วยเตือนสำหรับวันถัดไป Widgetsmith ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store และสามารถซื้อฟีเจอร์ที่เพิ่มความพิเศษบางอย่างได้อีกภายในแอป ที่มา TechRadar และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ